มองสาเหตุจีซู BLACKPINK จบสัมพันธ์รักอันโบฮยอนหลังเปิดตัวคบหากันเพียง สอง เดือน รายการข่าวบันเทิง เจ ที บี ซี Entertainment News ของเกาหลีใต้รายงานอ้างอิงแหล่งข่าววงในเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเรื่องที่จีซู พี่ใหญ่แห่งเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK กับอันโบฮยอน พระเอกรุ่นพี่แห่งซีรีส์ My Name และ Yumi Cells ได้ตัดสินใจจะพักความสัมพันธ์ฉันคนรักกลับมาเป็นพี่น้องเพื่อนร่วมวงการกันเหมือนเดิมเพียง สอง เดือนหลังเปิดตัวคบหากันเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ถัดจากที่สื่อมาเร็วของเกาหลีใต้อย่าง Dispatch ตีข่าวและภาพความสนิทสนมของทั้งคู่ ระหว่างออกเดทด้วยกันก่อนหน้านี้ ทั้งนี้วงในเปิดเผยว่าเนื่องจากตารางงานที่ค่อนข้างยุ่งของทั้งสองคน ซึ่งถือเป็นดาราศิลปินตัวท็อปทั้งคู่ ทำให้ทั้งสองคนค่อยๆห่างกัน ก่อนที่ค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของจีซู จะมีแถลงตามมาว่าข่าวดังกล่าวล่าสุดนี้เป็นความจริง งานนี้ชาวเน็ตเกาหลีและแฟนๆหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เหมือนจะสั้นยิ่งกว่าช่วงเวลาพักเบรกปล่อยผลงานของวง BLACKPINK ก่อนหน้านี้ซะอีก ส่วนบางคนก็ตั้งคำถามว่าเป็นเพราะว่าทางครอบครัวของฝ่ายหญิงไม่ยอมรับในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่า ทำให้ช่วงเวลาการคบหากันของทั้งคู่ถึงได้สั้นนัก ทั้งนี้จีซูวัย ยี่สิบแปด ปีถือเป็นสมาชิกคนแรกของวง BLACKPINK ที่สังกัดมีแถลงยืนยันข่าวเดทของเธอว่าเป็นความจริง โดยข่าวระบุว่าหลังจากนี้จีซูเตรียมมีผลงานหนังเรื่องแรกอย่าง Omniscient Reader Viewpoint ที่มีกำหนดจะเริ่มต้นถ่ายทำในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ ขณะที่อันโบฮยอนพระเอกกล้ามแน่นอดีตนักชกหมัดหนักวัย สามสิบห้า ปี ก็กำลังจะมีผลงานหนังใหม่ทั้งนอยาง Sea of Death และ Two O'Clock Date เข้าฉายไม่นับรวมกับซีรีส์ See You in My nineteen Life ที่ลงจอแล้วและเขากำลังจะมีซีรีส์ใหม่อย่างเรื่อง Gold Spoon เตรียมลงจออีกด้วย